หากพักผ่อนไม่พอจะทำให้ระบบย่อยอาหารผิดปกติ อาจเกิดโรคเบาหวาน ผิวหนังมีปัญหา ความดันโลหิตสูง ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันต่ำลง เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และอาจทำให้ความทรงจำหรือระบบประสาทมีประสิทธิภาพลดลง สิ่งที่ควรทำคือ รักษาเวลาการเข้านอนและการตื่นให้คงที่สม่ำเสมอมากที่สุด งดรับประทานอาหารหนักๆก่อนเข้านอน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวัน ไม่ควรใกล้เวลานอนมาก การออกกำลังกายควรห่างจากเวลาเข้านอนอย่างน้อย 2 ชั่วโมง จัดเวลาสำหรับการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ช่วงเวลาประมาณ 30 นาทีก่อนเข้านอน หลีกเลี่ยงการขบคิดปัญหาต่างๆช่วงก่อนเข้านอน จัดห้องนอนให้บรรยากาศเหมาะสมแก่การนอนหลับ คือ เงียบ สบาย ปลอดภัย ไม่มีแสงรบกวน มีอากาศถ่ายเทสะดวก และมีอุณหภูมิที่เหมาะสม คือ ไม่ร้อนหรือไม่เย็นจนเกินไป สิ่งที่ไม่ควรทำ ได้แก่ การงีบหลับในช่วงกลางวันนานเกิน 30 นาที การดูนาฬิกาบ่อยๆ หรือมีนาฬิกาไว้ใกล้สายตา การทำกิจกรรมที่เร้าหรือกระตุ้นให้เคร่งเครียดก่อนนอน เช่น การดูรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ หรืออ่านหนังสือที่ตื่นเต้น ตึงเครียดก่อนนอน หรือการเล่นคอมพิวเตอร์ มือถือ โซเชียลมีเดียก่อนเข้านอน เป็นต้น การรับประทานอาหารหนักๆก่อนเข้านอน การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลังเที่ยงวันไปแล้ว เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลม ช็อกโกแลต โกโก้ เป็นต้น การสูบบุหรี่ก่อนเข้านอน หรือเมื่อนอนไม่หลับ เพราะสารนิโคตินในบุหรี่จะมีฤทธิ์กระตุ้นทำให้หลับได้ยาก การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเข้านอน จะทำให้กลายเป็นการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ การใช้เตียงนอนสำหรับกิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากการนอนและเพศสัมพันธ์ เช่น การรับประทานอาหาร การอ่านหนังสือ การออกกำลังกายบนเตียง การทำงาน หรือการพูดคุยโทรศัพท์ เป็นต้น